สวัสดีครับ ผมเป็นนักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช วันนี้จะมาสาธิตวิธีการเดินโดยใช้อุปกรณ์ช่วยเดินสำหรับผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกครับ อุปกรณ์ที่จะใช้นะครับก็คือไม้เท้าสามขา แล้วก็เข็มขัดเพื่อความปลอดภัย ไม้เท้าสามขานะครับ เราจะให้ผู้ป่วยใช้มือข้างที่แข็งแรงจับเอาไว้ ส่วนผู้ดูแลนั้นนะครับ จะอยู่ด้านอ่อนแรงของผู้ป่วย คอยประคองนะครับผม เราเริ่มจากการที่ดูเท้าก่อน ให้เท้าทั้งสองข้างเสมอกัน ก่อนเริ่มยืนนะครับผม จากนั้นเราใส่เข็มขัด การใส่เข็มขัดก็เพื่อใช้ช่วยดึงเวลาจะยืนขึ้นนะครับ วิธีการยืนนะครับผม ให้ผู้ป่วยโน้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อย มือกดไม้ เหยียดเข่า เหยียดสะโพกเพื่อยืนขึ้น ช่วยกระตุ้นให้ผู้ป่วยเหยียดเข่าให้ตรง เป็นวิธีการเดินนะครับ เริ่มจากให้ผู้ป่วยยืนก่อน ให้ผู้ป่วยใช้มือข้างแข็งแรงจับไม้เท้าให้อยู่ในระดับข้อมือของผู้ป่วย ยกไม้เท้าไปข้างหน้า ก้าวขาข้างอ่อนแรง แล้วก้าวขาข้างแข็งแรงตาม เราสามารถพยุงโดยอยู่ด้านข้างที่อ่อนแรงนะครับผม ให้ผู้ป่วยพยายามคุมเข่าไม่ให้ทรุดหรือแอ่นจนเกินไปนะครับ อีกครั้งนะครับ ยกไม้ก้าวขาข้างที่อ่อนแรง ก้าวขาข้างที่แข็งแรงตาม